อ่าสวัสดีทุกคนด้วยนะครับพบกับผม Akatsuki_Aka เอง วันนี้อยู่เกม Apex Legends และแขกรับเชิญพิเศษของเราลายไม้คุงเย่
ลายไม้คุณอยู่ในวันรวมญาติครับเปิดไมค์มากไม่ได้
<laughs> อ่างั้นงั้นกดเล่นเลยแล้วกัน ไป มีกันอยู่แค่สองคนมันไม่ครบตี้เสียดาย
เอาฟิลทีมออกไหมหรือว่าเอาทีมด้วย
อืม
เพิ่มอีกคนมาไหมหรือไม่ต้องเพิ่มสองสามเลย
หรือดูโอดิ ดูโอไหม
ดูโอมาจับห้องยากว่ะ
เออเออว่ะงั้นก็ ทีออสเนี่ยมันเดินไม่เดินไปแหละ หาหาคนนั่นแหละปกตินั่นแหละ
โอเคจริงๆถ้าจะหาคนดีเดี๋ยวตอนแรกว่าจะเอาจะลากน้องมาเล่นด้วย
อ๋อก็ก็ได้นะตาต่อไปก็เล่นได้เอได้นะ
แต่ ใช่ไม่ตอนแรกนึกว่าจะแบบเล่นเล่นสองคนไงเผื่อว่า จะได้จะได้ไม่โดนด่า <laughs> อ้าวก็สองคนนี่หว่า
อ้าว แย่แล้ว
โอเค ค่าเชื่อในการวิ่งหนี
<laughs> ออกคืน
ใครเขาสู้กัน
อืมใครก็สู้กันไม่คนอื่นออกเทนสายวิ่งยังไม่ทางนี้สายชาร์จ
ไปชาร์จมันชาร์จมัน
<laughs> วิ่งวิ่งไปตาย <laughs> เป็นเป็นโล่มนุษย์อะนั่นแหละออกเทน
สองคนจริงด้วย คิวแปด คิวหกว่ะ
อืม ที่ว่าคิวถึงแปดเพราะว่าไอ้ตอนแรกคิวอยู่ที่ห้าแต่เมื่อเช้าไอ้ตอนเป็นแชมเปี้ยนคิวไปสาม <laughs> คิวไปสามคิวไปสี่
ได้แชมป์เหรอ
อืมเมื่อเช้าได้แชมป์
ถึง
ตรงไหนดีตรงไหนดี
เดี๋ยวเรายังไม่เรายังไม่เคยได้แชมป์เลยลง ลงนี่เลยตรงนี้
โอ้
โอ้
<laughs> ได้เวลาแห่งคอนเทนต์นั่นมันจุดไม่มีของนี่นะ
หึอัพแรมมาเหรอ
อืมใช่อัพเลยมา
ทางนี้อัพหน้าจอมาไม่ใช่หรอกหน้าจอแตก
อ้าวเรียบร้อยโอ้ปืนแรกของวันได้เป็นไออันนี้แฟลชไลน์
เฮ้ยโชคดีว่ะคือไม่ว่านายจะยืนแหลมขนาดไหนเราจะโดนยิงก่อนเสมอเว้ย
เคเลย <laughs> อ่าถ้าเล่นโง่ประการใดก็ขออภัยแล้วกันเพราะมันคือคอนเทนต์
อ่าอย่าพูดอย่างนั้นครับอย่าพูดอย่างนั้นอย่าพูดอย่างนั้นนะคุณคุณจะได้รู้ว่าผมผมไม่เคยเป็นแชมป์เลยแล้วผมกำลังวิ่งเข้าหาที่ที่มีคนอยู่
<laughs> โอ้เลือกได้ดี <laughs> เอาล่ะได้เวลาเก็บคอนเทนต์ละ เอา
โอ้จะตายละ
เอา เอาไม่นะ ไม่นะ
ลาก่อน
อย่านะ ออกเทนมาแล้ว <laughs> ตรงไหนตรงไหน
ด้านหลัง เนี่ยแหละเกาะฟ้า สองคน ไปเลยฉันเลือกนายอากามอน
<laughs> เปิดได้สวย เอาล่ะรอบนี้ก็มี <laughs> มีคนมาแบกเพิ่มอีกหนึ่งคนนะฮะ
มีเจ้าแดงนะฮะ มีเจ้าแดงลายไม้แล้วก็ปลอม
ปลอม
ครบ
ฮีฮี
ทางนี้แน่นอนครับผม กันอยู่ แพทหน้าพอดี
เออขอทางนี้เล็งปู่ไว้เพราะว่าก็สนการยูอยู่นะที่แบบมันเป็นตัว ดี พี เอส ที่ค่อนข้างน่าสนใจแต่
เรามี เรามี อะไรนะ Pyro Queen แล้ว
การเออผลาญพลังงานชีวิตตัวเอง <laughs> พอแล้ว
ไปเลย
อ้าว
อยากลงไหนลงเลย
งั้น
อยากไหนลงเลยครับ คุณเป็นเจ้าของคลิป อยากลงไหนลงเลยครับ
งั้นงั้นลงตรงนี้เราจะไปตายกัน ใช่ใช่ใช่
อาตรงไหนครับ ตรงไหนวะ?
นั่นแหละ
เอ๊ะ ตรงนี้เลยนะ
เฮ้ยเดี๋ยวเราเราจะใช้ step มานู่นกัน step บินแบบ pro player
โอเค แยกไปคนเดียวครับ คนเดียวมันไวกว่า
อืมใช่
เค มาแล้ว
เดี๋ยวเดิน survey รอบๆให้ว่ามีอะไรมั่ง ไม่ได้หมายถึงของนะ <laughs> หมายถึงคน
<chuckles>
โอ้ warp ได้
อา ระวัง ระวังจะตายนะ
กำลังวิ่งไป ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เฮ้ยมีคน ตรงนั้นมีคน
ตรงไหนตรงไหน mark mark
นั่นแหละโอม ไม่โดน ชาร์จได้เปล่า มีคน เห็นคนเดียวอะ ขาว ๆ เล่นแม่งเลย
ว่าอยู่ไกลกันจังเลย มีปืนอะไรระหว่างทางไหมเนี่ย แต่ละปืน
ร้อย ตรงนี้ไม่น่ามีใครมั้งหวังว่า
พอนึกออกไหมว่ามันอยู่ตรงไหน
ตรงไหน?
ศัตรูอะ
ถ้าหมายถึงมาแล้วก็มันตายแล้ว
ไม่ไง
เดี๋ยวกำลังวิ่งไป กำลังวิ่งไป
อ้าว โดนลานคมๆ
เอาเลย ๆ
ครับ เสียดายเมื่อกี้อุตส่าห์แบบมาสติฟคมๆดานไม่ใช้ทำ damage ไปถึงร้อยสามสอง
โอ้ ฮะ ไม่เอา ๆ ของกาก
อ๋อเจ้า
ของกากนี่คือ ใช้ไม่เป็น
แย่ละ เฮล
ขึ้นมา
เฮล
ได้ใช่ไหม ได้
ไม่ไม่ได้
ตาย ตายงี้ไม่เอานะเพื่อน
ครินช์
ไม่เอานะ
ไม่แล้วจะไปยังไงเนี่ย ตายแน่เลยวะ แล้วแล้วเราจะไปยังไงเราเราติดเหลี่ยมอะ
มาทางนี้ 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 มาทางนี้
มันไปยังไงเนี่ยโอ้
มาทางนี้ มาทางนี้ มาทางนี้
บาย มันไปไม่ถึงอะ เออถึงถึงอยู่อะ
ไปรวม ไปรวม ยาเปล่า หรือมี
มึง
ไปรวมกันตรงอากะ
มั้ง ชุบทีชุบที
เพราะว่าเขาเจอ Airdrop แล้ว
โอ้ Phoenix Kit หมวกทอง เออ เฮ้ยเสียงปืน เฮ้ยเฮ้ย เอ้ยเดี๋ยว
ก็แตกหนึ่ง
ไปแล้วจ้ะ อ่า นี่ได้ปืนมาแล้ว อ่า
แตกหนึ่ง
โอเคเลยแป๊บนึงขอไอ้นี่ก่อน
หลังเหมือนหลังเข้านะเมื่อกี้
แล้วกระสุนหมดไปนู่นแล้ว ตายไหม สวย
เรียบร้อยแตก
thank you ได้แอซิด
เจ๋งว่ะ
ก็เก็บกระสุนไป
ไม่มี
หน่วย
ต้องการไอจีเอ็มมัว
หน่วยเคลื่อนพลไว
โอ้เราโคตรห้าวเลยโอม
เราเก่งมาก เรามีคนแบกกันเราเก่งมากตอนนี้เฮ้ยข้างข้างหน้ามันจะมีอะไรสักอย่างระวังนะ
ไม่ คุณวะไม่รู้ดิ ขอ Energy Ammo จะดีใจมาก
อ๋อชินิวลัน กดก่อน แต่มันจะมีคนอยู่แถวเนี้ย เซนฉันบอกมางั้น
ชาร์จ Charge Rifle นี่คือมึงโดน Charge Rifle ยิงหรือว่าอะไร คิด
โอ้กด F for interact ตลอดเลย
ติดจากเกมอะไรมาเหรอ
อืมเกนชิน <laughs> ฮะ
ตรงไหนวะ ตรงไหนวะ
นี่นี่มาร์กไว้อยู่
นี่คุณสี่
ไม่ใช่อะ
สวยได้คุณสี่ละ
กระโดดลงไปแล้วมั้ง
ใช่มันกระโดดลงไปละ
งั้นก็ปล่อยปะ
มีใครมีกระสุน
อ่า ขึ้นชั้นสอง ปืนอะไรเนี่ยไม่ถนัดเลย อยากได้ Flatline มากเลย มี Flatline ให้ไหม โอ้เอาเอาปืนนี้กลับมาก็ได้มาเอามา
เฮ้ย Charge Rifle ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
ไม่ไหวไม่ไหว
อ๋อเฮียกูเผื่อปั๊มยาก่อน ถอยไปทางไหนอะ
ข้างหน้าตรง mark ไว้ศัตรูอยู่ตรงนั้น
ชิบหาย
อ่ามันชาร์จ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 
ยังไม่ชัดยังไม่ชาร์จก่อนเลย
ข้างล่าง โอ้ชิดดักแคมป์ดักแคมป์
โอ้ไม่ไหวไม่ไหว
ถอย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 ยาวๆเลย
สามคนว่ะ
สามสาม
ชิบหายละ
มันยังไม่ขึ้นมามันยังไม่ขึ้นมามันรอดักแคมป์เราหนีเลยไหมหรือว่าไง
ต้องหนีกูไม่มีกระสุนแล้วไม่มีไม่มีกระสุนเหลือละ
ชุบทีชุบทีชุบก่อน เอ้ยมันตามขึ้นมาตัวนี้ตัวนี้ ระวังนะ
ยังไงก็ตายอยู่แล้วอะ วิ่งอากาศวิ่งยา
อ่า เออ
ก็บอกอยู่กระสุนหมด
sorry sorry
แย่แย่จริงเมื่อเมื่อกี้ถามมาตั้งนานแล้วมีใครมีกระสุนไอ้อะไรวะโวลไหมกูไม่มีโวลเลยอะเอาจริงว่า
ไม่ไม่มีไม่มีทางนี้ไม่มี
พอพอเล่นหลายคนแล้วรู้สึกเก่งขึ้นว่ะ
<laughs> ส่งพลัง
ใช่ กลับไปตาแรกสู้ใครไม่ได้ตอนนี้สี่ศูนย์สี่อะครับ
เศร้า
ยิงจะหลบแต่ผมก็ไม่ตาย
burst damage อย่างแรงแต่มันไม่ตาย
ไป ไปโซนแคชเชอร์
ถึงเวลาลงรูครับลงรูลงรูลงรู
ฮะ งั้นเปลี่ยนเลย ไปลงนั่นเลย ลงรูอะลงรูโคตรนรกอะ
เฮ้ยสนุกอยู่นะ
ลงรูเลย
ว่าไปว่ามา
น่ะ แล้วก็เจอคนไปเพียบอะนั่นเนี่ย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 เพียบเลย ลงรูใช่ป่ะ ถ้างั้นถ้าลงรูแยกแยกกันลงเลยจะได้เร็วกว่า
โอเค
เฮ้ยเฮ้ย
เราต้องรีบลงก่อนชาวบ้านเขา
เฮ้ยเฮ้ย
ลงก่อนกูลงก่อนกูลงก่อน
ก็แตก
ลุมกระทืบมันลุมต่อยมัน
มีปืนมีปืน เรียบร้อย เฮ้ยรีบรีบรีบชาร์จรีบรีบชาร์จเดี๋ยวมันจะนู้นเดี๋ยวมันจะเก็บปืน
กู กู finisher เลย กดสแกนครับ ตรงนู้นมีตรงนู้นมี เผาเลอร์เผาเลอร์วะอะไรก็ได้ตอนนี้มาเถอะ
ตรงนี้มีเลยไปนั้นตรงนี้มีเลยไปนั้น
ปืนกระสุนเหลือยี่สิบเจ็ดนัดสุดท้ายนะ ยิงทำ damage จนไอ้เกาะอีโว
เฮ้ยไอ้เหี้ยไม่ไม่ใช่
เฮ้ยลายลายไม้หลังเข้า
ตรงนี้ก็เข้า
โดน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  กูโดนกูโดนกูโดน
อ่ะกระสุนหมดกระสุนหมดอ้า
หายหลังเข้า มันเปิดประตูมา ชิบหายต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 าย
ปืนพกสู้ชีวิต
เฮ้ยใครก็ได้มาหาที่
ไม่รู้ชิงอะ
โอ้ปืน
ไปไปข้างในไปข้างใน
มานี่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 
เอาตรงมุมเลยเหรอ
เออตรงนี้แหละ เสร็จวิ่งเลย อืม ปักไว้แล้วถ้ามันเปิดประตูเข้ามามันจะดิ่ง
กดสแกนละ
อย่างตึง คิวหนึ่ง assist หนึ่ง damage สามร้อย
มีนะ ข้างในมี
กระสุนเหลือสามนัดนะ
เอฟ บี ไอ Open up
มีแต่เกาะไม่มีปืน
ข้างหน้าชัวร์ข้างหน้าชัวร์
มานี่มานี่ เออตรงไหนตรงไหนจากไหนจากไหน ไม่
อะไรมันผิด
ไม่โอเคนั่นน่ะพยายเสียงแล้ว
ตายโดนหมัดกู Is this อะไรชิวแบท เฮ้ยเฮ้ย
สู้ๆนะเดี๋ยวขอรูดของก่อน
เฮ้ยใครขโมยชิวแบตกูไอ้ผิดนะผิดได้นะ กูกูไม่มีเกาะไงขโมยชิวแบตกูนะ
ได้ตรงนู้น โทษโทษกูกูขโมยชิวแบตไป
อ่ะกระสุนเพิ่มมาสามนัด ให้ตายเถอะพระเจ้า อะไรเนี่ย
วิ่ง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 
snipe มีหกนัด
ถ้าเจอลองโบขอไม่มีสโคปยิ่งดี
โอ้ก่อแตก
ยังเลยพลังปืนพก
จะชาร์จเหรอ
กระสุนมีเออชาร์จเลยกระสุนมีตั้งสี่สิบนัดกลัวอะไรวะ
สุดเรามี Prowler เนี่ย
ทางนี้เอลสไตล์สี่สิบนัดอะ
รอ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 กำลังไป
เฮ้ยนี่นี่หลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า
ตายหนึ่งตายหนึ่งเกาะม่วง ไอ้ยกระสุนหมดที่หายเหอะ
กระสุนหมดกระสุนหมด
เอาเลยตัวหนึ่งตายแล้วโคตรเจ็บเลย
ตัวหน้าตัวหน้า ดาวหน้าเข้า ไม่มีกระสุนอ่ะ
โอ้ย พี่ต่อยมันพี่ ต่อยมันต่อยมันต่อยมัน
แม่ไม้มวยไทยอือ
จะต่อยจนขึ้นเกาะม่วง สวยมาชุบมาชุบมาชุบ
เอ้ากูเปิดตีพอดีเลยแย่ว่ะ
ไปไปไปชุบไปชุบ
ชุบหน่อยชุบหน่อยชุบหน่อยด่วนด่วน
มามาชุบละ เฮ้ยเหี้ยมีคนมาปะน่ะ มีคนมาทางเหนือ
จะมีคนมาอีกแล้ววะเนี่ย อะไรคือแมงมุม
เออไม่รู้เหรอ
เออเออ
ตรงนี้มีคนฟาร์มแล้วฉะนั้นน่าจะไม่มีคนหวังว่า
อยากรู้ว่าอะไรที่ทำให้ฉันได้เกาะม่วง <laughs> ช็อตเมื่อกี้ไง
ข้างหน้ามี
แม่ไม้มวยไทยฮะ
ไป
เจอคน
เฮ้ย
ชาร์จแม่ง
คนเหรอ
ชาร์จเลยกระสุนเจ็ดสิบนัดนี่แหละไป รอบนี้เราเราไม่ใช่ไปกอกพึ่งเรามีกระสุน
เฮ้ยเฮ้ยไม่รอเลยอ่ะ
ฮะ
เกาะม่วงแตก
ดาว
เอาแตก
เฮ้ยหน้าหน้าหน้า
เฮ้ยกูโดนกูโดนกูโดน
ดาวสอง
รอเวลาแป๊บนึงขอเวลานอก
ในบ้านในบ้าน
เดี๋ยวมัน
คนเดียว
ระเบิดเข้าไปแล้ว
ชั้นสองชั้นสองชั้นสอง
ใครยิงใช่เนี่ย อือตาย ขอกระสุนขอกระสุน
กูชากคอมันได้พี่ มีอีกตี้พี่มีอีกตี้
ตอนไหนตอนไหน ปาไปก่อนเลย
ไม่ได้อยู่ใกล้เราขนาดนั้น รูดของอะไรรูดของ
เฮ้ยช็อตเมื่อกี้ชนะด้วยหมัดอีกแล้ว
เอ้ยมันมันชาร์จกูมันชาร์จกูมันชาร์จกูอยู่ข้างหน้ากู
ข้างหน้า เฮ้ยมีมีคนเข้าในบ้านมีคนเข้าในบ้าน
เดี๋ยวนะขอชาร์จก่อนแป๊บนึง
เอฟ บี ไอ open up
เอาไปช่วย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ใต้บ้านใต้บ้าน ก่อแตกก่อแตก หัวเข้า ข้างหน้าเลยข้างหน้าเลย
ไหนวะ
โอ้โอ้ อื้อไปหมดแล้ว เอฟ บี ไอ open up time
นี่สองตัว สองตัวสองตัว
สองตัว
หลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า
หลังเข้าหลังเข้าอ้า
กระสุนหมดกระสุนหมดกระสุนหมด
กระสุนหมดกระสุนหมด
เกาะ ชิบหายเกาะม่วงวิ่ง ไปค่ะจบแล้ววิ่งหนีเลยหนีเลยหนีเลยสองตี้สองตี้
โอ
วิ่งดีรอทำไม
้
ชิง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 เลยชิงเลย
อ่า
เนี่ยเนี่ยเนี่ยไอแบบอีแบบนี้อีกแล้ว
บายนะ <laughs> หลูปเดิม
พี่พยายามบินไปใกล้ๆให้สุดนะโอม จะได้จะได้เก็บได้
อย่ามานะ
อยู่ในบ้านพี่อยู่ในบ้าน
snipe หนึ่ง snipe หนึ่งชาร์จสอง
ไม่ไม่วิ่งวิ่งเลยวงวงบีบ
<laughs> วิธี mark ที่ถูกต้อง
ไม่ทันว่ะวงบีบ โคตรสวย สวยเกินนะเมื่อกี้
อ้าว เกม crash ไปแล้ว คอนเทนต์
วันของวงการรูเดิมไป
<laughs> รูเดิมรูรูหันษา
แยกแยกลงนะ
<laughs> ได้ได้ได้
มาดิ
ลงรู้ด้วยกันแต่ว่าแยกลงจะได้พุ่งไวกว่า
แล้วแต่ไอ้จุดแดงๆใน map คืออะไรอ่ะ
จุดแดงๆในแมปจะเป็นพวกสัตว์สัตว์สัตว์พิเศษที่เวลาเรายิงเราจะได้
ไหนไม่รู้ดิ
damage ที่แบบเพิ่มเกราะเราได้แล้วก็จะ drop ของด้วย
อ๋อ มันตีเราคืนได้ใช่ไหมให้เดา <laughs>
มั้ง
ได้แล้วตีแรงมากด้วย
ไม่มีคนมา Go to hell
เอาม่วง
โมซาบิก ได้ปืนไม่ถูกชะตาซะเลย
ยี่สิบยี่สิบเหมือนเดิมเลยชนะแล้ว
อ่าอ่าอย่างไรก็ดีวะ
อะเฮ้ยเราเราเรามีอยู่ไอ้ยี่สิบสองนัด <laughs> อัตราชนะมากขึ้น
เฮ้ยเจอคนเจอคน
เฮ้ย อ่าอ่าอ่า
สวย เจอคนเหรอ
เจอคนเจอคนมันชาร์จแล้ว หนีได้
ไอหนึ่ง
เอา เอาเอาไงกับชีวิตดีเนี่ยชาร์จเกาะก่อนเลยเกาะจำเป็น
ว่ามี มีอีกตัว
สองตี
กอขาว กอแตก
ได้ Flatline มาได้ Flatline มาเฮ้ยรอดได้ไงวะเมื่อกี้
เฮ้ยกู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  เกือบตายแม่ง
เฮ้ยร้อยนัดตอนนี้พอมาก ได้อักสตาร์มา
เฮ้ยเอ้ากูไม่กูไม่น่าชาร์จเลย ไม่น่าชาร์จ
เฮ้ยพี่เกาะม่วงกู
เอ้ากอม่วงเหรอ
เกาะม่วงกู
เอาไปเอาไป เฮ้ยมีคน
ตอนนั้นตอนนั้นตอนนั้น หลายตีแล้วเนี่ยตรงเนี้ย
ตรงนั้นมีคนเดียว
อุ้ยลองโบปืนโกงแล้วมาเหอะ
กูไม่มีปืนเลยเนี่ยชิบหายละ
ระยะใกล้นี่กูชอบมากลองโบ
เฮ้ย
เฮ้ยคนคนคนเปล่าวะอ๋อไม่ใช่ โอ้ตกใจหมด เฮ้ยไม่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 ใช่ตกใจมีคน
หลังเข้าหลังเข้าวิ่งเลยครับพี่ชาย
วิ่งกันเนาะ มีของปะ
ไม่มีกระสุนไม่มีกระสุนหนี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 คอนี้คอนี้ไม่ไหวละ
ไปงั้น
เอาใจกัวตอนหน้า
ตรงมีคนแค่ตรงนู้นอะ
มาดิ
เฮ้ยชาร์จเลยเปล่า <laughs> ไม่มีกระสุนก็ไม่เป็นไร
กระสุนไม่มี
เฮ้ย ติดกล่อง
ไม่มีกระสุนนะโอม
เฮ้ยมันชาร์จข้างมันชาร์จข้าง
ถอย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 ไม่มีกระสุน บวกไม่ได้หรอก ไม่มีกระสุนบวกไม่ได้หรอก
เฮ้ยเกาะเกาะม่วงเกาะม่วง ชาร์จเลย
ไม่มีไม่มีไม่มี มาแต่ตอนหนึ่ง
หมดทุกอย่างแล้ว
มาแต่อีกหนึ่ง
ก็แตกหนึ่งก็แตกหนึ่ง
อ่ะ ไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว โอ้ไม่นะ
โอ้ยโดนทางยิงยิงไปโคตรเจ็บเลยทุกตัว
โอ้มันมันเปิดอันติ
เฮ้ยมันจะเกาะฟ้าจากกูมันจะเกาะฟ้าจากกูไม่ให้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 
ดาวหนึ่ง
มันอยากได้เกาะฟ้าอยากได้เกาะฟ้าโอ้
อ่ะ ไม่นะ
เรียบร้อยจบแล้วตายละ
โอ้โห
ดาวไปหนึ่งอ่ะ เก็บเกาะเก็บเกาะขาวมาเล่นพี่เก็บเกาะขาวมาเล่น เกาะขาวมีมีเกาะเยอะกว่าเก็บเกาะขาวมาเล่น
อย่าพึ่ง เดี๋ยวนะ ขอชี้สลิงก่อน
มันมันลงมาแล้วมันลงมาแล้วมันตามมาแล้วระวังนะ ข้างล่างนั่นแหละ เฮ้ยเราหลังหลังหลังไม่ได้
โดนโดนหน้าสแกนเรียบร้อย
อ่าถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด
เยี่ยม
subscribe แล้วกดติดตามไปให้ด้วยเนอะไปละเจอกันบุย